อาจจะต้องทบทวนเร่งด่วนนะฮะเพราะว่าเรากำลังเปิดให้ขายเหล้าทั้งจะมีกิจกรรมปลายปีมีเคาน์ดาวน์แต่ถ้าเราเปิดทุกอย่างแล้วแต่ไม่มีด่านไม่มีจุดตรวจเนี่ยผมคิดว่าเรากำลังสร้างผลกระทบที่รุนแรงบนท้องถนนครับ สังเกตว่าหลังจากที่เรามีการผ่อนคลายหลังจากที่ไม่มีเคอร์ฟิวความเสี่ยงของเรื่องการดื่มขับนี่กลับมาปี 2 ปีเนี่ยฮะมันมีการเปลี่ยนแปลงในการพยายามปรับปรุงการตั้งจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการพัฒนาให้โปร่งใสมากขึ้นรวมไปถึงในบางช่วงที่มีโควิดเยอะๆอาจจะหยุดหรือ drop ไปเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยเป็นช่องโหว่ที่สำคัญที่ทำให้คนที่ไปดื่มเนี่ยเขาก็อาศัยตรงนี้ฮะละเลยหรือว่าออกมาขับรถมากขึ้นเลยทำให้เรามีเคสลักษณะนี้มากขึ้น ถ้าดูจากกราฟเนี่ยเราจะพบเลยว่าช่วงปลายปีของปี 62 63 เนี่ยเคสดื่มขับที่บาดเจ็บเข้ามาที่โรงพยาบาลเนี่ยก็ยังสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังเป็นสัญญาณว่ายังไงซะบ้านเราพฤติกรรมการดื่มมีไม่มีโควิดก็ยังมีการดื่มขับสิ่งที่เราขาดไม่ได้และยังต้องมีการตั้งจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์ซึ่งอันนี้เป็นทางสากลสุดท้ายก็ต้องกลับมาหาวิธีในการตั้งจุดตรวจเพื่อจะป้องปรามในเรื่องนี้ ตรงนี้รัฐบาลรวมไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติอาจจะต้องทบทวนเร่งด่วนนะฮะเพราะว่าเรากำลังเปิดให้ขายเหล้าทั้งจะมีกิจกรรมปลายปีมีเคาน์ดาวน์แต่ถ้าเราเปิดทุกอย่างแล้วแต่ไม่มีด่านไม่มีจุดตรวจเนี่ยผมคิดว่าเรากำลังสร้างผลกระทบที่รุนแรงบนท้องถนนครับ ทศวรรษที่2เนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี 64 ไปจนถึงปี 2573 มันก็จะประจวบพอดีก็คือในแผนพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยรัฐบาลก็เลยตั้งเป้าว่าเรื่องความปลอดภัยทางถนนเนี่ยจะให้บรรลุเร็วขึ้นนะฮะพูดง่ายๆก็คือจะเร็วกว่าทศวรรษความปลอดภัยเนี่ยอยู่ 3 ปีนะครับ ก็คือจะใช้กลไกการจัดการก็คือศูนย์ถนนส่วนกลาง ศูนย์อำนวยความปลอดภัยถนนที่จังหวัด และศูนย์ปฏิบัติการที่อำเภอกับท้องถิ่น ตอนนี้จะเริ่มเป็นนโยบายตำบลขับขี่ปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญ พูดง่ายคือเขาจะเป็นด่านหน้า เดิมเนี่ยอาจจะทำงานไม่ต่อเนื่องมากนัก จะเข้มข้นกันช่วงเทศกาลช่วงอะไรเงี้ย ก็ต้องทำต่อเนื่องทั้งปี เพราะว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยมันเกิดทุกวัน ไม่เฉพาะปีใหม่สงกรานต์ เพราะฉะนั้นทิศทางของแผนฉบับใหม่เนี่ยก็คงจะต้องเน้นในเรื่องของการสร้างความรับผิดชอบ สร้างความเป็นเจ้าภาพมากขึ้น แล้วก็ทำให้เวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันต้องถูกเชื่อมโยงกลับมาสู่ความรับผิดชอบของเจ้าภาพเนี่ยมากขึ้น
ทำยังไงจะลดเมานะครับ การดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ใช้ค้นหาบุคคลต้นแบบในหมู่บ้าน ของในดงมี6หมู่บ้านนะครับตำบลเรามี6หมู่บ้านเราจะสร้างบุคคลต้นแบบค้นหาเลยนะครับว่าแต่ละหมู่บ้านเนี่ยใครที่จะปฏิญาณตนนะครับจะเลิกเหล้าตลอดชีวิต
เช้ากับเย็นเนี่ยต้องมีตำรวจจราจรมาอำนวยความสะดวก ซึ่งทางผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรสูงเนินเนี่ยก็อยากให้ภาครัฐนะครับให้ความสำคัญท้องที่ท้องถิ่นที่เขารู้ปัญหา แล้วก็แต่ละที่เนี่ยบริบทปัญหาต่างกัน สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทางภาครัฐเนี่ยให้ความสำคัญจริงจังกับการที่จะรณรงค์ในการสร้างเครือข่ายของการที่จะทำเป็นตำบลขับขี่ปลอดภัย ส่งเสริมคนที่ทำแล้วได้ผลนะครับจะได้เกิดตัวอย่างที่ดีว่าทำได้จริงฮะ